ผักบุ้งค่ะพวงบุปผาหนูรักค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรก้าจันทร์ค่ะ กราบคารวะทุกท่านแล้วก็เจริญธรรมสามัคคีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อพวงบุปผาหนูรักนะคะชื่อเล่นผักบุ้งชื่อทางธรรมสู่แดนฝันกล้าจนค่ะ วันนี้ อยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำนะคะแล้วก็เป็นจิตอาสาต้นสังกัดอยู่ที่สวนป่านาบน3นะคะ จะมาส่งการบ้านเรื่องทุกข์หายฉับพลันหรือว่าพุทธชนะทุกข์ ค่ะ เรื่องการล้างความใจร้อนนะคะ อันที่จริงอ่ะชีวิตเรามันก็ เป็นคนใจร้อนนะมาตั้งแต่ตอนไหนจำไม่ได้นะแต่ว่าเรื่องความใจร้อนเนี่ย มันก็ล้างไม่ได้ง่ายๆอ่ะนะมันล้างยากอ่ะ เพราะว่าเราสะสมมาเยอะไงอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลา ไม่พอใจใครหรือว่าอะไรเราก็จะตัดไปเลยนะนั่นมันเป็นความใจร้อนของเรานะ แล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นค่อยๆปรับปรุงตัวเองมานะคะ แต่ว่ามันก็ล้างไม่ได้เด็ดขาดหรอกแต่ทีนี้ว่ามันมาอยู่ถึงอยู่ช่วงหนึ่งที่ก่อนที่เราจะลาออกแล้วก็มาเป็นจิตอาสาอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำนะ ช่วงเดือนธันวาปี664เนี่ย เราเพิ่งลาออกเดือนมกราปี65ใช่ไหมแต่ว่าเขียนใบลาออกอยู่ที่วันที่1ธันวา64แต่ ก็มันใบลาออกมันมีผลวันที่1มกราแต่พอบุ้งก็ได้ลาพักร้อน ตั้งแต่วันที่21จนถึงสิ้นเดือนธันวานะคะ ช่วงนี้แหละช่วงที่กำลังรอที่จะมาอยู่ภูผาฟ้าน้ำเนี่ย ช่วงนี้มันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่ามันมีความทุกข์เกิดขึ้นทุกวัน ทุกข์เพราะว่าอยากความใจร้อนเนี่ยมันอยากมาเร็วๆอ่ะอยากให้ได้มาอยู่ภูผาเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันเป็นความใจร้อนมันเป็นมานานแต่เวลาเราไปไหนเนี่ย หรือว่าจะไปเข้าค่ายแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมาเร่งเหมือนกับว่าจะมาเร่งวันเร่งคืนให้มันถึงเร็วๆถึงเร็วๆอย่างเงี้ยแต่ก็เราล้างไม่ได้สักทีแต่เราก็เลยถือโอกาสช่วงนี้เนี่ย ช่วงที่ว่าเราลาออกจากงานแล้วก็จะมาอยู่ภูผาเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หวั่นไหวมันมีความหวั่นไหวนะคนทำงานมาทั้งชีวิตแล้วก็ทำงานรับราชการมา23ปีนะแล้วก็อยู่ๆก็มาลาออกแล้วก็จะมาเป็นจิตอาสาอยู่ภูผาเนี่ยมันก็มีความหวั่นไหวเกิดขึ้นใจหนึ่งก็อยากจะมาอยู่ภูผาไวๆอีกใจหนึ่งมันก็คิดกังวลนะว่าอ้าวแต่เราลาออกแล้วทิ้งงานเลยเหรอทิ้งแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบ เปลี่ยนแปลงชีวิตโดยสิ้นเชิงอ่ะจากการทำงานแล้วก็มาเป็นจิตอาสาโดยที่ไม่มีรายได้แล้วก็เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่หลับที่นอนอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนไปเลย มันก็มีความกังวลอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็มันมีความใจร้อนอยู่ส่วนหนึ่งว่าอยากจะมาลองมาอยู่ดูว่ามันจะอยู่ได้ไม่ได้ ทีนี้เราก็แก้ด้วยการที่บอกกับตัวเองบอกกับใจตัวเองว่า เราเป็นจิตอาสามาเป็น10 ปีแล้วแล้วเราก็ไม่เคยได้มาอยู่ที่ศูนย์เนี่ย จะรีบอะไรนักหนาเพราะว่า มันเหลือแค่เวลาอีก20 วันเนี่ยที่จะได้มาอยู่แล้วทำไมถึงได้ใจร้อนอีกอะไรเงี้ยก็พยายามบอกกับตัวเองพยายามพิจารณาความใจร้อนพิจารณาไตรลักษณ์ของความใจร้อนเนี่ยนะทุกครั้งที่ใจร้อนเนี่ยมันก็เป็นทุกข์นะ แล้วก็ความใจร้อนเนี่ยเพราะว่าเราใช้สติจับเนี่ยเอาพอจับได้แล้วมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกโดยเฉพาะช่วงเนี้ยช่วงระยะเวลา20 วันเนี่ยเดี๋ยวพอล้างได้เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกล้างได้เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกเราก็พิจารณาไป ว่าโอ้มันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงเดี๋ยวก็มันก็ไปเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกทุกครั้งที่เกิดความใจร้อนไปเร่งวันเร่งคืนเนี่ยมันก็ไม่สบายใจอ่ะมันก็ไม่สบายตัวมันมีความทุกข์ใจอ่ะแล้วก็มันก็เป็นทุกข์ทุกครั้งแหละก็ใช้พิจารณาแบบนี้แล้วสุดท้ายมันก็ไม่มีตัวตนพอมันผ่านมาได้แล้วผ่านวันที่20มาได้แล้วเราก็มาอยู่ภูผาแล้วเราก็กลับไปพิจารณาอีกว่าไอ้ที่เราใจร้อนใจร้อนนั้นน่ะถ้าเกิดว่ามันมีตัวตนมันใจร้อนมันทำให้เราแบบล้างไม่ได้เนี่ยเราก็คงจะทุกข์ตายอ่ะแต่จริงๆมันก็เอาเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็หายทุกข์เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปอะไรเนี่ยก็พิจารณานี้ไป เราก็ใช้เรื่องนี้แหละในการพิจารณาความใจร้อนของตัวเองก็ได้ผลเยอะนะคะเพราะว่ามันมาบ่อยมากช่วงนั้นนะช่วงก่อนที่จะมาอยู่ภูผาเนี่ยเดี๋ยวก็มาอีกแล้วเดี๋ยวก็มาแล้วก็เราก็พิจารณาไปพิจารณาไปใช้สติพิจารณาไปนะคะ พอหลังจากนั้นก็เวลาจะเดินทางจะไปจะกลับจะขึ้นจะลงภูผาจะมาภูผาก็มีความรู้สึกว่าความใจร้อนมันลดลงอ่ะ มันไม่ต้องไปเร่งวันเร่งคืนแล้วถึงวันไหนมาก็มาวันไหนจะต้องลงไปก็ต้องลงไปคือมันไม่ต้องไปตื่นเต้นมันไม่ต้องไปใจร้อนอีกนะคะ ก็ใช้ก็เรียกว่าใช้ ประโยชน์จากการที่เราเห็นกิเลสตัวเองเนี่ยแล้วก็มาเรามาฆ่ากิเลสตัวเองเรื่องความใจร้อนเนี่ยแหละจากที่เราไม่เคยเขาเรียกว่าไม่เคยตั้งใจที่จะฆ่ามันแบบอย่างจริงจังเนี่ยก็มาใช้เวลาช่วงนี้เนี่ยช่วงมันเกิดขึ้นเยอะๆเนี่ยแหละที่จะพิจารณาแล้วก็ฆ่ามันไปจนตอนนี้มันก็เบาบางลงไปมากนะคะ ก็คือไม่มีความใจร้อนแล้วแต่ว่าถามว่ามันหมดไหมมันก็ไม่หมดบางทีมันก็ยังมีหลุดอยู่บ้างแต่ว่าเราก็จะ ดับได้เร็วจะหยุดมันได้เร็วนะคะโดยการใช้สติเอามาอีกแล้วหยุดรีบหยุดรีบหยุดอะไรอย่างเงี้ยก็จะลดความทุกข์ใจตัวเองได้ค่ะก็ส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะพี่ผักบุ้ง คือจริงๆเนาะเขาก็จะมาทดสอบจนกว่าเราจะหมดนั่นแหละค่ะ <laughs> ถ้ามันยังไม่หมดมันก็จะมาอีกค่ะ เขาเป็นบทเรียนของเราเนาะที่จะให้เราได้เรียนรู้นะคะอนุโมทนาด้วยนะคะที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ค่ะ ค่ะพี่โสมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับน้องผักบุ้งใช่มันไม่ง่ายเลยนะคะความใจร้อนเนี่ยเพราะเรามันติดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วความใจร้อนของเรา <laughs> ก็อย่างที่เราเคยพูดกันนั่นแหละว่าตอนเราไม่มาเจออาจารย์นี่เราดูจะเป็นคนดีดีดีทุกเรื่องเลยแบบ <laughs> เป็นคนดีทุกเรื่องเลยอ่ะแต่พอมาอยู่กับอาจารย์พอมาฟังอาจารย์ แจงให้ฟังแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องโอ้โห <laughs> มันสุดๆเหมือนกันนะมันแสบสุดๆเหมือนกันนะที่อาจารย์พูดว่าโอ้ยเรานี่แสบสุดๆนะแต่ก่อนพี่คิดว่า ไม่จริงมั้งแต่พอมาดูพฤติกรรมที่เราผ่านมาโอ้ยมันยิ่งกว่าจริงซะอีกนะ <laughs> ไอ้คำว่าใจร้อนเนี่ยโหถึงตอนนี้ก็เถอะที่ว่าล้างได้ล้างได้พออาจจะมีสักเหตุการณ์หนึ่งมาลองดูมันอาจจะกระตุกออกมาอีกก็ได้
แต่มาอยู่ภูผานี่สงบลงได้เยอะนะคะพี่โส
<laughs> อาจารย์บอกว่าถ้าอยากจะรู้ว่าตัวไหน ยังมีอยู่หรือว่าหมดไปแล้วให้มาอยู่กับหมู่กลุ่มจริงเลยค่ะ <laughs> อย่างที่พี่ว่า พี่เห็นนะเป็นคนพูดรอเรือรอลิงนี่ชัดมากพี่จะมั่นใจในตัวเองมากเรื่องอันเนี้ย แล้วพอมาจัดรายการสายด่วนเนี่ยน้องเขาก็บอกว่าพี่นะพูดไม่ชัดพี่นะพูดคำว่ารอเรือเป็นลอลิงพี่บอกว่าไม่จริงพี่เนี่ยเป็นคนพูดชัดมากเลยแล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาน้องก็บอกว่ากลับไปดูเลยกลับไปดูว่าพูดชัดหรือไม่ชัดจริงๆ <laughs> พี่ก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าเราไม่อยู่กับหมู่กลุ่มนี่เราจะไม่รู้เลยเรื่องกิเลสของเราเรื่องความใจร้อนหรือว่าอะไรของเราเนี่ยค่ะ ค่ะก็ดีค่ะเราจะได้มาฝึกกันไปพร้อมๆกันค่ะ แค่นี้ค่ะ
สาธุค่ะท่านต่อไปนะคะพัชร